สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับหญิงนะคะในช่วงสายตรงอาชีพค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน เอส เอส Sausage บีลักกี้พัทยานั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลากหลายอย่างนะคะ ให้คุณผู้ชมได้มาชมกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่แจนกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องหญิง
โอ้โห จากที่เห็นบนโต๊ะนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวทำความรู้จักกับพี่อีกสักสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะช่วยแนะนำ
คุณเจมส์ครับผม
คุณเจมส์นะคะ
ค่ะชื่อเมย์ค่ะ
คุณเมย์นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตทำอะไรกันคะพี่
คือเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
ร้านเราชื่อร้าน เอส เอส Sausage นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไส้กรอกบิลักกี้พัทยาค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มีแต่ไส้กรอกอย่างเดียวนะคะ เรามีทั้งเฟรนช์ฟรายเนื้อนอกปลาทุกอย่างที่คุณคิดที่จะเปิดร้านอาหารหรือว่าทำอาหารกินสำหรับต้อนรับแขกหรือทานกินที่บ้านแต่เป็นของที่เรียกว่ามีคุณภาพแต่ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ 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 โอ้โห มีเยอะแยะมากมายนะคะ คุณผู้ชมต้องมานะคะ มาเลือกสรรกันได้เลยนะคะ และอ่าวันนี้เรามีหลากหลายเมนูด้วยกัน มีอะไรกันบ้างคะพี่
เมนูแรกที่อยากจะเสนอนะคะสำหรับร้านเราคือร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายไส้กรอกบีลักกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งโลเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ถูกมาก
ขีดละสิบเอ็ดบาทไส้กรอกเรานี่เป็นหมูล้วนๆนะคะไม่มีไม่ไม่ผสมแป้งนี่น้อยมากแล้วก็เป็นไส้กรอกที่ไม่มีสารบอแรกค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะก็จะทำเป็นยำไส้กรอกคือง่ายๆสำหรับจัดงานปาร์ตี้เพราะช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้จะปีใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรอู้จัดงานเลี้ยงเพื่อนมาจากกรุงเทพเพื่อนมาจากเชียงใหม่คนชาวพัทยาก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเรือนนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนูทำไม่ยากค่ะราคาไม่แพงค่ะ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปก็คือเฟรนช์ฟรายก็ต้องมาก็ต้องมีเด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆก็ชอบกินของทอดนะคะร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเฟรนช์ฟรายจากต่างประเทศเหมือนกับของพวกแมคโดนัลด์ค่ะแต่ราคาไม่แพงที่คุณคิดค่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆทายดูว่าตอนจบรายการว่าจานเนี้ยตกกี่บาทนะคะแล้วก็อะไรเมนูต่อไปจะเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ
อือฮึค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปูอัดมีปลาไหลญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะมีเดี๋ยวคุณเจมส์จะโชว์ว่ามีอะไรที่เราจะมาเซอร์ไพรส์กันตอนหลังละกันนะคะ
อืม ปลาไหล ใช่ค่ะได้ค่ะ
เริ่มแรกเราก็จะเริ่มทำยำยำไส้กรอกใช่ไหมคะมันไม่ยากอะค่ะคือเนี่ยไส้กรอกที่ที่ร้านใช่ไหมคะอันนี้ประมาณครึ่งโลนะคะตกประมาณหกสิบห้าบาท
ค่ะ
นี่หกสิบห้าบาทนะคะคือทำซอสยำแล้วก็เตรียมพริก น้ำปลากระเทียมอะไรเงี้ยนะคะผสมใส่ซอสปรุงไว้ก่อน
ค่ะ
น้องเมย์ทำให้ดูอยู่นะคะไม่ยากไม่ยาก ไม่ต้องใช้เสน่ห์ปลายจวักจะมาเยอะค่ะแค่มีเตรียมของนิดเดียวแล้วก็ยำปุ๊บ
ง่ายๆมากเลยนะคะ
ใช่ เรียกว่าเป็น quick and easy เมนูเลยค่ะสำหรับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เราต้องการใช้ความเร็วแต่อาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่อ้วนค่ะอันนี้ไม่ใช่ของทอดนะคะเป็นของยำค่ะ
อืม ค่ะ รับรองไม่อ้วนแน่นอนนะคะ ในส่วนของไส้กรอกนี่ก็เป็นไส้กรอกที่มีคุณภาพด้วยนะคะสำหรับที่เราคัดมา
ใช่ ต้องแต่นี่เราหยิบมาจากตู้นะคะไม่ได้มีการเซตอะไรเลยทุกอย่างที่เราขายอยู่ที่ร้านหยิบมาเลยโชว์ให้ดูท่านผู้ชมแวะมาคือร้านเราเนี่ยเปิดมาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ดูคือเป็นสายตรงดูแลร้านอาหารโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งขอพูดนิดนึงว่าตอนนี้จริงๆแล้วว่า
อ่า
อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทานกับข้าวทานเอ๊ะหกโมงเย็นแล้วไม่รู้ทานอะไรดีแวะมาที่ร้านเราหกโมงครึ่งซื้อไส้กรอกซื้อผักนิดหน่อยยำปั๊บไม่เกินสิบห้านาทีท่านได้ทานอาหารที่คุณภาพ
ค่ะ ได้แน่นอน
และรสชาติดีครับผมราคาไม่แพงด้วย
อืมด้วยฝีมือของคุณเองด้วยนะคะ
ด้วยผมคนเองซึ่งซึ่งตอนนี้ผมว่าครอบครัวหลายๆครอบครัวซึ่งบางทีอาจจะไปทานข้าวข้างนอกเราอยู่ในบ้านทานข้าวกันเองครอบพ่อแม่ลูกมี activity กันในบ้านซึ่งทำให้ครอบครัวอบอุ่นมาก
ค่ะ
ลูกๆอาจจะช่วยหั่นหอมแม่ก็
ขึ้นด้วย
อืม
ช่วยหั่นไส้กรอกอะไรเงี้ยคือมันแบบเป็น activity ของครอบครัวอย่างนี้นะคะง่ายไหมคะแต่
ใช่ เป็นกิจกรรมใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ร้อยหนึ่งอย่าง
สองนาทีหนึ่งนาทีไม่เสร็จค่ะหนึ่งนาที
เร็วมากๆนะคะ
หนึ่งนาที อ่ะ
หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องให้ชิมกันให้หมดเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ อืม
อืมได้เยอะด้วย หรือจะจัดงานเลี้ยงก็ได้ค่ะงานเลี้ยงบริษัทก็ได้นะคะสิ้นปี
อืม ค่ะ
ใครสนใจเราติดต่อมาได้นะคะเราแนะนำให้ความรู้ได้ทุกด้านเลยอะค่ะ
<laughs> สิ้นปีนะคะ ค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งคือร้านเราเนี่ยนะคะเออไม่ใช่แค่ว่าขายปลีกอย่างเดียวเราขายส่งร้านอาหารทั่วพัทยาค่ะ
ค่ะ
ส่งฟรีนะคะวันละสองรอบ
อืมได้เลยนะคะรวดเร็ว
ส่งฟรีวันละสองรอบนะคะโทรหาเราที่เบอร์ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามแปด
ค่ะ
สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้าเธอรอบเช้าก่อนสิบโมงค่ะรอบบ่ายก่อนบ่ายสองค่ะ
ค่ะโทรมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็โทรมาได้เอาล่ะต่อไปเป็นเมนูอะไรคะ
เมนูต่อไปเป็นเมนูปูอัดค่ะน้องเมย์เลี้ยงให้ดูหน่อยทำยังไงง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
เอาผักวาง
จัดจานนะคะ
จัดจานนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือหน้าตาปูอัด
อืมอันนี้ตอนอยู่ในค่ะ
ตอนเป็นแพ็คตอนอยู่ในใน ก็เรียง
คือคือปูอัดเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมที่มีเปิดร้านเหล้าเล็กๆซึ่งอยากจะหาอาอาหารแนะนำให้ลูกค้าอะไรง่ายๆซึ่งโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาปรุงแต่ง
ค่ะ
หรือว่าสต็อกของเยอะ
อืม อ
ใช่
แล้วก็เป็นการเก็บที่ง่ายคือจะไม่เสียต้นทุนมาก
ืม ค่ะ
ของสดบางอย่างเนี่ยอยู่ได้วันสองวันเก็บแล้วเกิดมาเกิดขายไม่ได้ก็เสียใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นของ
ก็เริ่มเสียแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
frozen คือไม่ต้องห่วงเลยแล้วปูอัดเนี่ยที่เรามาขายได้เป็นเกรด เอ ค่ะแต่ขายราคาย่อมเยามากๆถูกมากๆ
ค่ะ ถูกมาก แล้วอย่างนี้นี่คือเราแกะจากบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนไหมคะ
ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแกะก็เรียงเลยอย่างนี้เลย
เรียบร้อยได้เลยนะคะ
เรียงได้เลยครับ
สวยงามอยู่ที่ว่า
อ๋อไม่ต้องเข้าไมโครเวฟ
น้องจะวางยังไงให้สวยแค่นั้นเองแล้วก็ใส่ซอสวาซาบิอะไรจบแค่นี้
อืม ค่ะ
ตรงนี้ทั้งจานเนี่ยต้นทุนหกสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
เสร็จจากเมนูนี้นะคะเมนูถัดไปคืออะไรคะ
เมนูถัดไปเป็นปลาไหลค่ะ ไทยกำลังฮิตใช่ไหมคะ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์อย่างนี้ค่ะ หนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเองค่ะเรียงใส่จานเสร็จเลยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาท ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องอะไร
พี่พี่ ถ้าไปฟูจิเนี่ยครึ่งนึงเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยสิบบาทด้วย
ไม่ใช่ แค่สองชิ้นนี่ก็ร้อยสิบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อ
ถูกต้องครับผม
สนใจเมืนูนี้เข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะคะ
ม ได้แล้วมีเมนู
อีกหนึ่งอย่างเราก็มี
เมนูต่อไปคุณเรียนมาโชว์
นะคะ
อ่ามีเกี๊ยวซ่าครับผม
ค่ะ
เกี๊ยวซ่าเนี่ยหนึ่งถุง มีทั้งสี่สิบกว่าตัวร้อยกว่าบาทเอง
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆคือเกี๊ยวซ่าเนี่ยสามารถทอดเรามา grill เบาๆนะฮะน้ำมันหรือเราจะเอามาเป็นนึ่งอย่างนี้ออกมาปั๊บแป๊บเดียว
ค่ะ โอ้โหกลิ่นหอมมาก
สำหรับคนที่ชอบของนึ่ง
สำหรับคนที่ชอบของนึ่งของของนึ่งที่กลัวที่จะน้ำหนักขึ้นครับผมคือง่ายมากของพวกนี้คือคุณสามารถเอาไปทานเองที่บ้านก็ได้หรือจะออกเมนูร้านอาหารซึ่งอย่างที่บอกเหมือนปูอัดคือคุณไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องมีการปรุงแต่งสามารถออกจากซอง
ๆอ้วนนะคะ
grill นิดๆหน่อยๆหรือจะเป็นนึ่งเสิร์ฟลูกค้าได้ทันที
ค่ะ
เรียกว่ามันเป็น contemp food อะเป็นฟิวชั่นที่แบบว่าเด็กสืมัยนี้ก็ชอบทานผู้ใหญ่ก็ชอบและเป็นเมนูที่แบบว่าไม่ได้
อ ม ใช่ค่ะ ง่ายมาก
ไม่ทันสมัยเลยจริงๆอ่าเรียกนะแล้วแต่เราจะเรียงนะคะ
อันนี้นะครับผม นะครับ
เป็นอาหารที่เด็กๆเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เป็นไฟเกี๊ยวซ่าไส้กรอกนี่คือแบบแน่นอนไม่พลาดเราไม่ตกเทรนเลยเรานำเทรนตลอดอันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้ที่เป็นนึ่งหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะพวกที่ชอบทอดฝั่งหนึ่งเป็นทอดพวกที่ชอบนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นนึ่งก็ได้ทำเป็นเมนูแบบว่าเกี๊ยวซ่าสองใจเกี๊ยวซ่าสองใจ
สำหรับเมนูนี้ โอ้ ติดอันดับ อืม ถ้านึ่งก็จะนุ่มๆอ๋อ ทำได้หลายเมนูมากๆค่ะ โอ้ ได้เลย
คิดชื่อเฉย
นะคะ โอ้ เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม
ง่าย คือคือจานอย่างเงี้ยออกสามารถออกออกร้านออกเมนูได้ถึงจานละ
เรียกว่า add value
แปดอ่าแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทซึ่งต้นทุนคุณเนี่ยจานหนึ่งอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาท
อือฮึ ค่ะ อืม
และเป็นอะไรที่มันง่ายๆอ่าต่อมา
ต่อมานะคะ
ขอแนะนำอันนี้สำหรับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้อยากแนะนำเลย
สาหร่ายครับผม สาหร่าย
สาหร่าย
ยำสาหร่าย
อ๋
สาหร่ายญี่ปุ่น
ครับผมยำสาหร่ายญี่ปุ่นคืออันนี้คือเรามีแพ็คอันนี้ฮะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
อ ค่ะ
ครึ่งกิโล
โอ้
ถ้าท่านไปฟูจิหรือเซน
คุณต้องจ่าย
คุณได้ถ้วย
สวยหนึ่ง
แพงกว่านั้น
เล็กๆ
ร้อยกรัม
แน่นอน
แปดสิบบาทอันนี้คือสามารถซื้อจากเนี่ยเดินเดินมาที่ freezer เราหยิบไปหนึ่งกล่องแกะแพ็คออกมาใส่จาน
ค่ะ
ใส่จานสวยๆ
รับประทานอาหารกับครอบครัวได้เลย
ได้เลย โอ้โห
กับแฟนก็ได้ค่ะ
โดย
ค่ะ กับแฟนก็ได้นะคะ
กับน้องก็ได้ค่ะ
ค่ะโอ้ถือว่าเป็นสินค้าที่ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการมาทำเอ่อเมนูต่างๆนะคะสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ที่ร้านนี้เนี่ยเอ่อนอกจากมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีกไหมคะ
อยากจะโชว์อีก
มีสินค้าตัวสุดท้ายนะฮะที่ที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่ชอบทานเส้น
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยดังอยู่แล้วเรื่องดังๆคือต้องเป็นเส้นอุด้งถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรที่เป็นอุด้งเนี่ยคนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าประโปรดปรานกันมากเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
คือสิ่งง่ายๆที่เราจะมีคือที่นี่คือคุณสามารถมาซื้อนะฮะน้ำซุปทำอุด้งเป็นน้ำซุปปลากดนะฮะ
ค่ะ เป็นน้ำซุปสำเร็จรูป
ผสม สำเร็จรูปครับผมเป็นสำเร็จรูปสาหร่ายด้วยคือ
อืม
ผสมเนี่ยฮะเจือจางคือ น้ำซุปหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนเป็นต้น
ค่ะ
ใส่ไปขนาดนี้
พอประมาณนะคะ
พอประมาณนะครับผม ใส่น้ำฮะครึ่งครึ่งแก้ว
เรียกว่าการทำอาหารสมัยนี้นะคะ เราจะคำนึงถึงความสะดวกสบายเป็นหลัก
ใช่ครับผม
นะคะ
คือคือตรงนี้เนี่ยเรามีเป็นเป็นอุด้งที่เป็นสำเร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ ในแพ็กเกจนะคะ
เป็นแพ็กเกจอย่างนี้คือ
อืม
หนึ่งแพ็กเกจเนี่ยมีสองชิ้น
ค่ะ
ซึ่งตกมาเนี่ยฮะหนึ่งจานเนี่ยเชื่อไหมพี่อูด้งหนึ่งถ้วย ตกมาแล้วทั้งเส้น
อืม
ทั้งทั้งลูกชิ้นทั้งผักที่เรามีขายที่ร้านเนี่ยต้นทุนที่คิดออกมาเนี่ยตกมาแค่สามสิบห้าบาทเองส่วนน้ำจะเริ่มเดือดหน่อยๆแล้วอ่าโทษนะครับ
ค่ะ โอเค
หาเลย
โทษนะครับ
นะคะต่อไปก็นำเส้นหรือเปล่า
น้ำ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 นะ
อ๋อน้ำใส่ลงไปเลย
น้ำน้ำ ราดง่ายๆเลยครับผม
อืม อ่าการตกแต่ง
สวยงามนะคะแล้วก็แต่ง
อูด้ง สามสิบห้าบาท
โอ้โหได้เลยนะคะ
สุดยอดมาก
ราคาถูกมากๆ
สาหร่าย ตัวนึงที่เมื่อกี้น้องถามพี่ขายแล้วว่าพี่ขายน้ำผลไม้ค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำผลไม้ลุงมี
ค่ะ น้ำผลไม้
ซึ่งเป็นน้ำส้มสด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วร้านเราเนี่ยมีการเรียกว่า
ค่ะ
turnover สูงนะคะ
ค่ะ
และของในกรุงเทพซึ่งจะได้ของที่มีคุณภาพนานกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของราคา
อย่างเนี้ยอย่างน้ำมะนาวอย่างเงี้ยที่เอามาผสมหนึ่งบางช่วงหนูรู้ช่วงปีนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจบางทีก็แบบ เอ่อมะนาวออกมาได้ไม่ได้เต็มลูกลูกนึงเกือบสิบบาทอะค่ะขวดนี้แค่หกสิบห้าบาท
อือหือ ใช่ค่ะ หกสิบห้าบาทใช้ได้ตลอดเลย
ใช้ได้แบบเยอะมากเลยค่ะเอามายำได้นะคะใครสนใจคือเมนูช่วงที่แบบมะนาวแพงคิดถึงร้านเราได้เลยค่ะร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายขายน้ำมะนาวนะคะ
สำเร็จรูปค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อืมได้เลยนะคะสำเร็จรูปทุกอย่างจริงๆค่ะที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะโอ้โหอาหารหลากหลายเมนูค่ะคุณผู้ชมสามารถซื้อกลับไปทำที่บ้านได้ที่สำคัญราคาถูกด้วยนะคะโอ้โหวันนี้ค่ะ
ง่ายมากสมปรานี้ว่าต้นทุน
ยัง
ง่าย
เท่าไหร่ต้นทุน
ยัง
มาก
เท่าไหร่ให้น้องหญิงทายก่อน
คิดไม่ออกครับต้องอ่า
ๆสำหรับปลาไหลเหรอคะพี่
เฟรนช์ฟราย
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็น
เฟรน
ครับผม
ปลาไหลที่บอกราคาไปแล้วนะ
ช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเหรอคะหนูว่าน่าจะร้อยกว่าบาทถึงไหมคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคุณผู้ชมดู
จานนี้ต้นทุน
ดูเส้นเรายาวขาวนะคะ
คุณสามารถซื้อไปห้าสิบบาท แล้วคุณสามารถไปออกเมนูแก้มเหล้าเฟรนช์ฟรายทอด
ห้าสิบบาท อืมได้เลยนะคะ
ที่และอะไร
ที่น้องไปออกเนี่ยประมาณสามส่วนตรงนี้ค่ะนี่คือเราโชว์มาให้ดูว่า
อ่า
อ
นี่คือเป็นคอสไวอืยู่จริงๆนะคะ
ม นี่ถ้าคุณซื้อไป ทำในภายในร้านของคุณแล้วก็จำหน่ายเนี่ยคุณสามารถที่จะมีสร้างรายได้ของตัวเองเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะและสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูอาหารดีๆนะคะทั้งรวดเร็วอร่อยแล้วก็ถูกด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะก็สามารถแวะกันมาได้ที่ร้านไหนคะ
เอสซอสเซจพัทยาค่ะเราเปิดร้านทุกวันนะคะไม่เคยปิดเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะและอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากให้กับผู้ชมรายการโสภณเคเบิลวัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเพราะว่าจะมีการตลาดเก่านาเกลือที่จะเปิดร้านเอสเอสซอสเซจจะคืนกำไรให้กับคนนาเกลือนะคะมีการให้มากินไส้กรอกบิลักกี้ฟรีไม่อั้น
ค่ะ
ฟรี
สองชั่วโมงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม
อืม ค่ะ
ในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะคะใครเป็นแฟนคลับบิลักกี้ก็ตามมาเจอกันที่นาเกลือนะคะขนาดทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มทานไม่อั้นเลยค่ะคืนกำไรให้คนนาเกลือ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหถือเป็นโครงการดีๆนะคะและสำหรับเบอร์โทรค่ะอยากจะให้พี่ช่วยย้ำนิดนึงนะคะ
เบอร์โทรนะคะศูนย์ สาม แปดค่ะ สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้าค่ะ
ค่ะโอ้นะคะ
โทรมาได้ทุกวันนะคะร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงแปดโมงค่ะ
ค่ะโอ้คิดว่าร้านนี้นะคะก็น่าจะไปเป็นที่จับจองอยู่ในหัวใจของคุณผู้ชมนะคะสำหรับผู้ที่รักความสะดวกนะคะสามารถที่จะมาที่นี่ได้เลยค่ะ
รับประกันค่ะ